สวัสดีค่ะ มาเจอกับพวกเราอีกแล้ว Dance React EP 2 แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
อ่ะ วันนี้มีสมาชิกใหม่แบบแปลกหน้าแปลกตาไหมคะ
กล้องไหนกล้องนี้เนาะ
อ่า
ก็มา
โอเค
ก็มา
อ่ะ พี่เขามาได้ยังไง ขอถามก่อนได้หรือเปล่า
อ่า ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะทุกคนที่ดูและที่ฟังอยู่เนาะชื่อมินนะคะอายุ21ปีค่ะก็เป็นวงเดียวกันกับน้องชมกับน้องแตงนะคะวันนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะมาวันแรกค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นเกรงหรือว่าจะเป็นพูดมากเรามาดูกันเนาะ โอเคค่ะยังไงคะน้องแตง
อ่า แล้วพี่มินเริ่มเต้นได้ยังไงคะ แบบเป็นรุ่นพี่เราก็ต้องเริ่มเต้นก่อนเราแน่
อ่า ก็จริงๆก็เริ่มเต้นอ่ะไม่นานมากหรอกประมาณมต้นมสองมสามประมาณนี้แต่ว่าที่ได้เริ่มเต้นเนี่ยเพราะว่าเป็น lead มาก่อนเป็น lead เป็นสแตนเชียร์มาก่อนพูดง่ายๆคือชอบในการแสดงออก
อืม
ในการแบบว่าอยากเป็นตัวเดิน เป็นตัวแรงก็เลยชอบในการแสดงออกไปเป็น lead ไปเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้รู้จักกับพวกพี่ที่เต้นนะคะพี่เขาก็เลยชวนมาแบบมาช่วยงานนั้นหน่อยงานนี้หน่อยก็ได้ลองเต้นดูแล้วก็ได้รู้ว่าอ้าวเราชอบเต้นนี่นาเราชอบเต้นนี่นาก็เลยเดินสายเต้นเลยเพราะว่าชอบก็เลยใส่สุดเลย
ๆขอแบบเท้าความอีกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวคนอื่นเขาจะลืมกันถามแค่พี่มินแล้วน้องชมเหรอคะแบบ เริ่มเต้นได้ยังไง
เริ่มเต้นเหรอคะอยู่วงเดียวกันกับพี่มินเลยค่ะ
มาแล้ว ใช่ใช่ตอนเด็กๆมันก็จะมีแบบว่าความกระโปงของเราหล่นเนาะก็ว่าเจะคองนะสวยหลายก็ว่าเจะคองโตแรงหลายเนาะก็เลยนี่เลยจ้ะทำวงขึ้นมา มีอะไรบ้างในนั้นอะในวงอะมีอะไรบ้างก็จะมีนี่อีสองคนนี้แบบอีนึงก็ผมสั้นติดหูอีนึงก็ผมยาวแบบว่าเป็นแบบว่าแม่สาวผมยาวแต่ว่าเป็นผมเสีย แม่สาวผมยาวผมเสียผมเสียแต่เด็กเลยแล้วก็มีกระเทยหัวโปกกระเทยหัวโปกก็เป็นวงเล็กๆที่โรงเรียน
ใช่ ชื่อวงอะไรคะ
ก็
ชื่อวงอะไรนะคะ
ชื่อวงเจเนซิสอุ้ยไม่อยากพูดชื่อวงเลยอ่ะ
อ่า
ชื่อวงเจเนซิสแต่
แม่สาว cover dance น่ะเนาะ
แต่ว่าก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอาจจะมีตาอยากหัวบ้างในบางวงนะตอนนั้นเนาะมันก็กระโปงอะเนาะเด็กน้อยแต่ว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะไม่งั้นเราไม่มีถึงทุกวันนี้นะ
ใช่ ใช่
วันนี้มีเสียงแว่วๆจากพี่มินว่าจะมีมินิเกมให้เล่นกันเหรอคะ จะทำอะไรกันไหนพูด
ใช่ ใช่เรื่องมีอยู่ว่าก็คือเห็นน้องๆเนาะปกติอะเวลาพวกเราอยู่ด้วยกันพวกเราจะชอบเล่นเกมกันอยู่แล้ว ใช่ไหม
Yes sir
เออพวกเราจะชอบเล่นเกมกันอยู่แล้วหานู่นหานี่มาทำวันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่นเกม เป็นแบบว่าตัวนี้เลย เตรียมโพยฟ้ามาเองแต่บ้านเตรียมโพยฟ้ามาเองเลยตั้งแต่บ้านก็คือในนี้นะจะมีเพลงอะ TikTok ที่พวกเรายังไม่เคยเต้น
ใช่ฮะ
ส่วนตัวมินอะจะเป็นคนที่ไม่สันทัดเรื่อง TikTok อยู่แล้วแบบว่าชอบเป็นนักเต้นก็จริงแต่ว่าไม่ค่อยได้ดู TikTok ไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์อะไรเท่ากับชมกับแตง วันนี้มินก็เลยแบบว่าเลือกเพลงมาที่เราทั้ง3คนยังไม่เคยเต้นแล้วก็เราจะให้ดูแค่ไม่กี่ครั้งให้ดู3ครั้งให้จำท่าเต้นให้ได้แล้วเราก็เต้นออกมา
ใช่ อืม
เท่าที่จะทำได้แล้วเราก็จะมาโหวตกันนะว่าอีไหนแบบว่า อีไหนคือแบบตัวเป๊ะอีไหนคือตัวแรงตัวเป๊ะ เออแล้วเราก็จะมาโหวตกันและแน่นอนต้องมีบทลงโทษไม่งั้นไม่เล่น
ยังไง
ตัวนี้เลยตาเด็กสมบูรณ์วาซาบิตาเด็กสมบูรณ์ เออมันจะเป็นวาซาบิที่เอาไว้กินกับอาหารน่ะที่มันไม่ใช่แบบตัวชุนๆแต่ กูลองชิมดูแล้วตัวแรกอยู่ มันแบบว่ามันจึงอยู่
ก็เรา
ก็เลย แบบว่าเอาตัวนี้เป็นบทลงโทษได้ถึงมันจะไม่ฉุนมากแต่รสชาติมันนั้นนั่นแหละ
ตัวนี้เลย
นั่นแหละเป็นหนึ่งช้อนเลยนะแบบหนึ่งช้อนเอาตัวนี้เลยเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มกันเลยไหมน้องแตง
เริ่มเลยค่ะแม่อ่ะคลิปแรกคนแรกแม่จะให้ใครทำอะไร
เราจะมีตัวนี้เป็นแผ่นโพยที่ทำมาไว้มี3เพลงในนี้แล้วก็จะใส่ไว้ในนี้ให้จับฉลากกันว่าอีไหนจะได้เพลงอะไร
อะอยาก
ตามนี้เลยนะ
ตา
โอเ
ตาม
เรา
ค
นี้เลยนะกูไม่รู้นะกูไม่เคยโกงมาเรามาจับเลยไหมล่ะน้องแตง
โอน้อยออกไปละโอที่หนึ่ง
โอน้อยออกก่อน
มาเลยจ้ะแม่
โอแบบโอน้อยออกก่อน
อันนี้5 6 7 8 9ออกเอา ออกไปพี่ออกเลยเหรอเออพี่ออกก็ให้พี่จับก่อนแล้วกัน เฮ้ยใครเป็นยังละยิงใครเป็นยังโอเคให้จับก่อนนะ
มันจะมีเพลงแบบแอบยากอยู่เพลงหนึ่งไม่อยากได้
โอ้ย
<laughs> ไม่อยากได้ก็พูดตรงตรงนี้เลยเป็นนักเต้นก็จริงแต่ใช่ว่าจะเป็นนักเต้นที่แบบหัวเร็วอ่ะ <laughs> ไม่ใช่นักเต้นที่หัวเร็วอ่ะเป็นตัวนี้แล้วกันไปหนึ่ง
ตัวนี้เลย
ปลาเราก็สอง
พี่แตง
พี่แตงเลือกไม่ได้นะจ๊ะพี่แตงต้องหยิบอันสุดท้ายเท่านั้นจ้าเพราะฉะนั้นปลา
ไม่มีสิทธิ์เลือกเลยค่ะแม่
พี่มินเปิดเลยพี่ได้อะไร
เรา ปลาเรา ป้าซ่าทุกคนให้กูได้อันนี้เนี่ยเนาะ อุ้ยได้ที่อยากได้ ได้เป็นตัวออมีเห็นปะเห็น ออมี
อ๋อ
น้อง ได้อะไรเอ่ย
ส่วนชมคนสวยๆนี่นะปลาร้าค่ะ
ปลาลาวอีส้มก็เลยได้อันยากเนาะแหงปึกอยู่มึงอ่ะโย
โคตรสวยถ้าได้อะ อะไรวะ
ได้อะไรอ่านออกไหมจ๊ะ ไม่ถูกแล้วถูกทางแล้วทวินเออเพลงอันนั้นนะอีอันนั้นนะอีที่แบบเต้นร้อนๆเดี๋ยวกูแบบแต่งทำอย่างนี้ให้
อ๋อ
จะร้อยแต่งได้อะไรเอ่ย
ก็สวย
อืม Sad Girl คืออะไรล่ะจ๊ะแม่
Sad Girl ของน้องอิน Sad Girl ของน้องอิน
อ๋อเอ้า ไม่พี่แตงเต้นแล้วงั้นต้องสลับ
ไม่
กับชม
ไม่เปลี่ยน
โอ้ แรงมาก
ความแฟร์จับแล้วจับเลยจับแม
เอาแต่ว่ามึงเคยเต้นมาแล้วมึงโกงอีแตงโกงนะคะ
่ ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
อีแตงโกงแล้วคนนึงอีแตงโกงแล้ว
แล้วก็จะเอาใหม่
พี่เป็นคนแรกใช่ไหม เปิดไปเลยสิคะระวัง ระวังนะเพื่อนๆอันของพี่จูน
อันไหนอ่ะอัน นี้เหรอ
ใช่
อันนี้คือคลิปที่พี่มินจะเต้นนะคะทุกคน
เปิดเข้าไปกดเสียงให้พวกคนได้
อืมแม่สาวเสื้อเขียวใครเนี่ย
เออแม่สาวเสื้อเขียวตัวแรงเขียวอะไรเขียวอะไรเขียวเหนียวซับไงล่ะ
ว้า ว เหมือนสีผมพี่มิ้นเลย
ใช่ฮะพี่มินได้เต้นเพลงนี้
โอเค โอเคเราจะลองดูสักหนึ่งทำให้ดูนะคะน้องๆเอาตัวแรงเข้าไปในกันพี่ขอ3รอบเท่านั้น3รอบพี่จำได้เลยเห็นลิซ่าบอกลิซ่าก็เฮ็ดได้เฮ็ดได้คือกันละค่ะ
อ่ะโอเค
ปลาว อย่าดูอะไรก็วะ ฟังแหละ
แพ้แน่พี่มิน
พี่เขาเริ่มแกะท่าแล้วส่งมาทางนี้เออ ปล่อยให้ผู้เฒ่าเพิ่นแกะท่าก่อน
โย่เขียวเหนียวซ้ำป่ะ
รอบที่สองแล้ว
โอเครอบสุดท้ายไปแล้ว โอ้ยได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ยทำให้เด็กมันดูพวกเรา
อืม
จริง
ทำให้เด็กมันดูได้แล้วเนี่ยโคตรง่าย
รวดเร็วจ้า อ่ะ จะโชว์เลยไหมจ้าหรือว่า
ก็โชว์เลยสิคะมันก็ต้องใส่หูฟังอยู่ล่ำไปถูกไหมเพราะว่ามันไม่ได้ยินเสียงถูกไหม
อ่า โอเคขออนุญาตเปลี่ยนกล้องอีกสักรอบ
แล้วเราจะต้องเต้นใส่กล้องไหนน้องๆ
น่ะ battle มาแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้วหนึ่ง ดู จะทำให้เด็กมันดู ลืมแล้ว
เริ่มเลย รอบที่สองแล้ว
อ่ะเออ เออนักเต้นสาว
ไปไปไป
อ่า
ไป เป็นไงล่ะมึงกูบอกแล้วกูมันตัวแรงพวกมึงอะเตรียมร้อนปากกินวาซาบิก่อนเลยอันดับแรก กูรอดแล้วหนึ่ง
เพื่อนเท้าอ่ะ
เพราะว่าเป๊ะบอกเลยว่าเป๊ะเพราะว่าเขียวเหนียวซับ
ต่อไป Sad Girl
เออ น้องชมนะคะ
ไซเคิลของน้องชม
ขอดูท่านะสามรอบนะได้โปรด
เพราะว่าเมื่อกี้แอบสลับกับน้องชมนะคะเพราะว่า
เป็นเพลงที่แตงคุณหน้าคุณตา
Sass Girl เคยเต้นไปแล้วก็คือเพิ่งเต้นเมื่อวานเลยติดตาม
ใช่
TikTok ได้นะคะ Cucumber
อุ้ย
โย่จะมาขายของอะไร
ขายของแล้วนะหนึ่ง ไม่ไหวนะแม่ไปปลาเรา
เมื่อกี้มีพิรุธ
อันนี้ ไปน้องชมไป
แม่สาวน่ารักตัวนี้
อันนี้เป็นน้องอินนะคะ เป็นน้องในสตูของพวกเรานี่แหละเนาะน้องเต้นเก่งมาก อายุเท่าไหร่นะแตง
ม.3เองไหม
ม.2ม.3นี่แหละน้องเต้นเก่งมากตั้งแต่เด็กเลยรอบที่หนึ่งแล้ว
รอบที่หนึ่งแล้ว slow ด้วยนะชม
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยต้องทำหน้าเหมือนน้องได้นะมึง รอบที่
รอบสุดท้ายค่ะแม่
สามไปเราต้องทำหน้าให้ได้เหมือนน้องได้นะชม ยอมเหรอ พี่จำได้แล้วอะ เอาเรื่องไป